สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พบกับช่อง ยังคิดชื่อช่องไม่ออก แต่ว่าวันนี้นะคะหลายๆคน เชื่อว่าหลายๆคนที่ มีชีวิตอยู่ <laughs> และอยู่บนโลกใบนี้นะคะ ก็น่าจะรู้จักกันนะคะในสิ่งที่ชื่อว่าน้ำเต้าหู้นั่นเอง ซึ่งเราเป็นคนหนึ่งที่ชอบกินน้ำเต้าหู้ มากๆ โอเคทุกคน และวันนี้เราก็เลยสงสัยว่า อ้าว น้ำเต้าหู้ในเซเว่นและน้ำเต้าหู้ข้างทาง มันต่างกันยังไงนะทุกคน เอาเป็นว่า และเราก็ได้ทำการซื้อมาแล้ว และนี่คือน้ำเต้าหู้จากเซเว่น และนี่คือน้ำเต้าหู้จากร้าน ข้างทางทุกคน อ่ะ ก็คือในน้ำเต้าหู้นี้ เอ้ย น้ำเต้าหู้ข้างทางก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าสาคูนะทุกคน แล้วก็ เหมือนเราเห็นเขาแบบใส่น้ำตาลลงไปในถุงก่อนแล้วค่อยราดน้ำเต้าหู้ใช่ปะ เราก็เลยคิดว่าในเนี้ยมันน่าจะมีน้ำตาลอยู่ เราก็เลยเอาสูตรแบบน้ำตาล 2% ด้วย นี่ทุกคนน่าจะเห็น แล้วก็หลอดกับอันนี้นะทุกคน เอาล่ะ เราจะมา เริ่มกันที่ เอาล่ะทุกคนนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ <laughs> เราถ่ายทำข้างนอกเป็นครั้งแรกก็จะเขินๆกล้องนิดนึงนะ ไม่ได้เขินกล้องเขินคนนะทุกคน เอาล่ะ เราจะเริ่มกินที่ตรงไหนดี อ๋อ เราลืมบอกราคานะคะ ถุงนี้ 12 บาทกับ 15 บาทในเซเว่นนะ อันนี้จะสูตร 15 บาท เอ้ย ราคาสูตรอะไรล่ะ 15 บาท แล้วก็อันนี้ 12 บาท แล้วก็ 12 บาทก็คือได้สาคูด้วยเต็มถุง มิดซิด มิดซิด <laughs> เอาล่ะ เราก็จะมาเริ่มกันเลยที่ น้ำ เต้าหู้จากเซเว่นก่อนแล้วกันนะทุกคน อ่ะ แชร์ อ่ะ ฮึด ไป อุ้ย ฮู้ อ่ะทุกคน นี่แหละ เราก็จะมาลองกันดู จริงๆเราคิดว่าอันเนี้ยมันจะมีความแบบ ถั่วเหลืองแบบ แท้ๆเลยอะ แล้วเรารู้สึกว่า มัน และนี่ก็คือเป็นสูตรเจด้วยนะ คือปกติอะเราอะไม่ค่อยกินเจด้วยไง มันก็เลยมีความรู้สึกว่า มันอร่อย แต่ว่า มันจะมีความแบบ ถั่วเหลืองจ๋าๆเลยอะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเราอ่ะกินสูตรแบบมีน้ำตาลมันเลยรู้สึกว่ากินได้แล้วก็กินง่ายนะทุกคน ส่วน แต่เรารู้สึกว่ามันยังไม่กลมกล่อมอ่ะมันยังมีความแบบรสชาติแบบจืดๆอ่ะด้วยความที่น้ำตาลมันแค่ 2% อ่ะเข้าใจปะโดยปกติอ่ะเราเป็นคนชอบกินหวานมาก แต่ว่า เราก็เลยรู้สึกว่าสำหรับใครที่ อยากแบบ รักษาสุขภาพหรืออะไรเงี้ยก็ลองอันนี้ได้นะทุกคนแบบเป็นสูตรกินเจแล้วก็ใครที่กินเจก็กินได้ด้วยก็คือเราไม่แน่ใจว่า และอันเนี้ยที่มันไม่ได้เป็นสูตรเจนี่คือเขาใช้อะไรทำเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าแบบ น้ำเต้าหู้ข้างทางคนที่เขากินเจเขากินได้ไหม แต่ว่าอันนี้เราก็ยังไม่ได้ไปหาข้อมูลมาเลยนะทุกคนต่อไป เฮ้ยแต่อร่อยดีนะขอกินคำนึง โอเคและนี่ก็คือ ต้องบอกเลยว่ามันจะมีความถั่วเหลืองแล้วก็จะมีความแบบรสชาติอาจจะไม่ได้กลมกล่อมมากด้วยความที่มันเป็นธัญพืชอะนะทุกคนมันเป็นถั่วเหลืองจ๋าๆเลยก็สำหรับใครที่รักษาสุขภาพก็กินได้นะเพราะว่าโดยส่วนตัวเราเป็นคนแบบชอบกินหวานๆอะ แบบเป็นคนไม่ค่อยรักสุขภาพเท่าไหร่สังเกตจากเหนียงเราได้ เนี่ยทุกคนก็ มันเป็นยี่ห้อ True Full San ปะถ้าอ่านไม่ผิด นี่นะคะในเซเว่นก็15 บาทต่อไป อันนี้ เราก็ได้มาเลยถุงหนึ่ง แล้วก็ ข้างในจะมีสาคูด้วย อ่ะ หลอดสีเขียวเหนียวซับผมหน่อยครับ และนี่ก็คือ เราอ่ะมีใครเป็นเหมือนเราปะเวลาเรากินเราจะแบบทำอย่างเงี้ย แล้วเราก็จะมัด <laughs> นี่ไงทุกคน <laughs> เอาแหละ ก็คือ อันเนี้ย มันจะเห็นชัดถึงความถั่วเหลืองธัญพืชเลย แต่อันนี้ มันจะมีความที่แบบ ความถั่วเหลืองมันจะไม่ได้ชัดมาก แต่มันจะรู้สึกว่า มันได้กลิ่นความแบบ มันจะกลมกล่อมกว่าอันนี้นิดนึง และด้วยความที่ texture ของมันอะเอาจริงๆคือเรารู้สึกว่าถ้าใครเคยเห็นร้านข้างทางมันจะมีหลายไส้มาก นอกจากเม็ดแมงลัก สาคู ลูกเดือย หรือวุ้นอะไรเงี้ยใช่ไหม แต่เรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันได้รับถึงความแบบกลมกล่อมของเต้าหู้ด้วยความที่เขาอาจจะใส่น้ำตาลหรือเขาใส่อะไรก็ไม่รู้อะแล้วก็ เราชอบในความแบบเป็น texture ในการที่แบบ มีไส้ต่างๆ ซึ่งอันเนี้ยจะแบบไม่มีก็ เอาง่ายๆคือถ้าใครรักษาสุขภาพกินอันนี้นะทุกคน มันจะได้กลิ่นความแบบ ธัญพืชกลิ่นถั่วเหลือง ความแบบโดดขึ้นมา มันก็จะกินแล้วมันจะรู้เลยว่า เอ้ย นี่คือถั่วเหลือง แต่อันเนี้ยกินแล้วมันจะแบบ มันกลมกล่อมในแบบที่มันอาจจะไม่ได้แบบ รู้สึกว่ามันคือ นม เอ้ย <laughs> ถั่วเหลืองหรือน้ำเต้าหู้เท่าไหร่นะทุกคน อ่ะทุกคน ก็ นั่นแหละทุกคน อันนี้คือเรากินไปแล้วด้วย แล้วก็ ในปริมาณของสิ่งที่ได้มา เรารู้สึกว่า อันเนี้ยมันจะได้เยอะกว่า แต่ว่ามันราคา 12 บาท มันได้ทั้งน้ำเต้าหู้แล้ว